เนาะ เก็บแล้วก็สิมาอั่นเด็ดข่วนในบ้าน มันหนาวแห้งเนาะพี่ย่าเนาะ
อืมหนาวโพด
เนาะ
จนว่าทนบ่ได้ มีแดดก็จริงแต่ของหนาว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าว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 เป็นอะไรครับ
เปิดกล้องหน่อยนะ
เป็นอะไรครับแก้เสียก่อนเออ เกะกะอือ
บอกกับท่านผู้ชมมาเลย
ท่านผู้ชมเพิ่นก็สิเบิ่งแน่เก็บบักพริกไปนำ
สิมาหั่นตะไคร้ก่อน
หั่นตะไคร้บ่
ฮ้อนฮ้อนบ่หั่น
เอาเอาเอาใบมันไว้นำเลยเด้อ
พี่ย่าใบมันจะไปไว้ทางไหน
โอ้ยเธอก็ม่วนๆเป็นคำเป็นคำไว้ตัว เออจังซั่นล่ะเนาะมานี่ยายเสียให้เบิ่ง
โอ้
เธอก็ พับขึ้นมาจังซี่แหมนี่จังได๋ไปจักดอกว่าเออเก็บโพด
อืม
เฮ็ดคือจังอันบ้านนอกเพิ่นต้มอันเอา
จังสี่ล่ะ
เอาเอาอันนั้นใส่น้ำแหมเอาใบใส่น้ำแหม
ใบมันก็จะเก็บไว้ เก็บไว้ใบอ่อนๆบ่ซั่นตั้งหากบ่
จักแล้ว
โอ้ยคันแท้
เอาล่ะเนาะบาดเจ็บสิตาย
เก็บเนาะ
อืม เขาอยากมีที่หลายๆปลูกอันนี้เนาะ
ฮะ
เขาอยากมีที่หลายๆปลูกอันนี้เนาะ
ที่บ่หลายพ่อบ่พี่ยะ
บ่ปลูกแบบ
อันนี้มันบ่ได้หดยากเด้เจ้าก็ไปปลูก
เขาจูบแบบยี่สิบสามสิบต้นเลยนะ
ปลูกกันสวนแม่ย่าเจ้าติเพิ่นเพิ่นมีที่หลายกว่าสวนแม่ย่าเจ้า
ปลูกยี่สิบสามสิบต้นเลยแหมเขาบ่ได้ปลูกกระจอกกระแจกจังซี่
อันนี้เอามาลองปลูกซื้ออันเห็นเบี้ยเขาขายเบี้ยมันอยู่กับฟูเด้ก็เลยเอามา
เอาบ่
เออ เขาขายต้นน้อยมันอยู่กับฟูก็เลยเอาเอามาลองมันกัน
เบี้ยจักบาท แพงอยู่แม่นบ่
สอง สองบาทกว่า
โอ้คันสองบาทกว่าปลูกมาได้ส่ำนี้ก็โอเคเด้อล่ะ เนาะ
แพงเด้อนี่อืม
แพงอยู่แพงอยู่
ตะไคร้อยู่กับฟูแพงเลย
แพงอยู่แพงอยู่อยู่ห้านก็แพง สมัยก่อนเราต้มมันแหมเพิ่นต้มอึ่งแหมเพิ่นใส่ฮอดนี่อันมันเพิ่นก็ม้วนม้วนม้วนเลย เพิ่นก็พันพันพันคือกันแล้วเพิ่นก็
บ้านเฮาก็ ต้มบ้านเฮาเพิ่นก็ต้มใส่ใบมันนั่นล่ะพี่ยะ
เห็นเพิ่นต้มใส่ต้มอึ่ง
คนคนเก่าคนสมัยเก่าเนาะเขาเจ้าต้มเอาใบมาใส่นำเดี๋ยวมื้อสิต้มอัน สิต้มเนื้อเอ็นแก้วเนาะ
ให้เย็บไปเบิ่งหาอยู่บ่มันอยู่ลุ่มอย่างจังเลยนะ
เออไปเอาออกมาให้เนื้อเอ็นแก้วมาห่อนึงเด้อ
สองสา
สองมันสิกินเบิดบ่
เบิด
สองกับสอง
ต้มแล้ว <coughs> ยายจะเอาไปเฮ็ดอันนั้นยายจะเอาแม่บ้านนำ
สองกับสอง
ใส่ตู้เย็นไว้ได้กินโดนๆนะ
สองกับสองจ้ะ
เด็ดต้ม เด็ดต้มแล้วต้มหลายๆ
เอาบักพริกออกมาให้เจ้าน้ำถุงนั้นนั่นเด้อเอาพริกสีแดงเด้อ
อืม
มีสวนบักพริกแต่บ่มีบักพริกกิน เพราะมันอยู่ในซองแข็ง <laughs> มันอยู่ใต้เห็ดเห็ดมันหลายโพด
พาพ่อแม่พี่น้องไปเมืองแล้วบ่
บ่สิเอิ้นตำรวจมาจับเจ้าของบ่
เออเนาะแม่น
<laughs>
เออแม่นแม่นเรื่องนี้แม่น หลายโพดเนาะ
เบิ่ง พึ่งบ่ได้ตัว
ใส่ในกระตาก็หนาวโลดเนาะ
อืมแต่ในกระตาก็ยังบ่กล้ายังบ่อยากถ่ายกระตาออกอากาศปานใดเด้ เพราะมันนั่นมันเขาบ่ให้เก็บหลายนะแต่ว่าเขาก็บ่เคยห้ามหรอกวะ
เพราะเขาพันโดนซื้อ
เอาหั่นน่ะ โอ้ยว่าตำรวจ ก็เอาเจ้าของอยู่ข้างเรือนนี่ต้องยอดเก็บโลดมันว่า
เอาเลี้ยงอยู่บ่
บ่รู้ว่ามันรู้เรื่องหรือเปล่า
เลี้ยงอยู่บ่เลี้ยง
ถามมันว่าได้เก็บได้เอาได้จักโลเดบแล้วแต่ว่าจั่งว่าตั่ว มื้อนั้นมันพาตำรวจไปเก็บ เขาก็ยังเอาบักหลายเขาเป็นตำรวจเนาะ บ่นะเราบ่ว่าเดะเราบ่ว่าแล้วแต่เธอสิเอาเดะล่ะ เขาเป็นตำรวจเก่าแก่เขาต้องรู้ตั่ว แต่ว่าบักอันบักอ้าวนี่ตำรวจใหม่มันก็สิบ่รู้ฟ้าอิหยัง
ตำรวจกับกรมป่าไม้มันคนละอันมั้ง
มันมันต้องเกี่ยวกับกรมป่าไม้เนาะ
คนรักษาธรรมศาสตร์กับตำรวจแต่มันคนละอันมั้ง เยว่าแหม ซุมรักษาธรรมศาสตร์ผู้นี้ที่เขาหวงไว้
กรมป่าไม้
เออ นะสร้างเพิ่นถาว่า เพิ่นก็สิเฮาก็
โอ้ตะไคร้หัวใหญ่อยู่เด้อ
หอมคักเนาะตะไคร้เนาะ นี่แม่เอาไปแกงนะ สุดซึ้งเลยเด้อเอาไปแกง
ต้มใส่อันนั้น ต้มใส่ในเอ็นแก้ว
สุดซึ้งเลยเอาไปแกงอัน
ตะไคร้นี่ก็สิใส่ตู้เย็นโลดบ่ต้องใส่ช่องแข็งดอกเนาะ
เรียกเจียสิเบิดไว้อยู่มึงส่งอืม
เบิดไว้อยู่กินเป็นผักก็ได้เด้
สิเบิดไว้อยู่ อู้เสียดายเนาะ
เสียดายหยัง
นี่แม่อยากมีวางไซเนาะหอมได้ใบมัน ต้มใบน้ำใบตะไคร้เนี่ยมันควันอู้ดีแท้
ก็ ต้มน่องวัวติล่ะน่องวัวออกมาต้มติล่ะ
น้องว่าบ่มีแล้วยายอ้อยถ้ามันน่ะน้องให้อยู่แต่บ่เอา
นะ ต้มแล้วก็บ่กล้ากิน
สิเอาอยู่บ่บ่
ต้มแล้วก็บ่กล้ากิน
อู้แซ่บเด้อ มื้อนั้น เด็กน้อยที่ทำงานเฮ็ดมาให้กินติดใจเลยรู้เรื่องเลยบัดนี้
ต้มกินจ้ะ เขาเป็นคนไทยบ่
เขาเป็นคนบ้านเฮานั่นล่ะอีสานบ้านเฮานั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นเฮ็ดแซ่บ อู้ติดใจแต่มื้อนั้นมาเลย
มันต้อง มันต้องออมใส่ผักอีเลิศหลายๆเนาะ
เออนางเฮ็ดแซ่บแซ่บ แต่กี้เฮ็ดแล้วบ่กล้ากินได้นางเบิ่งเทถิม
ตอนเนาะแกงสองคนนั้นนะเฮาก็มีผักอีเลิศใส่อยู่แม่นบ่
อืมเฮ็ดหลายๆมีใส่เบิดทุกอย่าง
ก็สิเข้าปากโอ๊ยตัดสินใจยากให้ติเทถิ่มเสย
เทถิมสิมันมันนางน้อยเฮ็ดมาให้กินแซ่บอย่างจังเลยติดอกติดใจเลยมื้อนั้น
อยู่เมืองนอกก็ได้กินน่องวัวเด้อค่ะ หมู่เขาเจ้าเป็นเจ้าของฟาร์มงัวน่ะเนาะ
อืม อันนั้นไปหาเรา
เขาเจ้ากัน
เธอสิเอาอยู่บ่วะ
ป้าอ้อยนั่นล่ะ เอฟ ซี ป้าอ้อยนั่นแหละเป็นเจ้าของฟาร์มงัวน่ะ
เธอสิเอาอยู่บ่บ่
ยามงัวออกลูกเพิ่นก็เอาน่องมันมาให้
หลายหายทีละสิบกว่าน้องมันออกแต่ละเที่ย
ออกแต่ละเที่ยมันออกพร้อมกันหลายเนาะ
ออกพร้อมกันเลย ออกพร้อมกันหลายตัว
เขาเจ้าผสมพันธุ์พร้อมกันเนาะ
อืม
ยามผสมพันธุ์ผสมพร้อมผสมพร้อมกันเนาะไม่ได้ออกพร้อมกัน พวกมาตั้งแต่เฮ็ดแซ่บเด้อพวกป้าอ้อย
นมแต่กี้เพิ่นบีบนมงัวอยู่บนงานเพิ่นหลายเพิ่นเลยเซาเฮ็ดนมแต่กี้เพิ่นเฮ็ดนมงัวเองเอานี่อันเรียกใบคือใบคือมาอยู่นำกันคือเก่ามันเรียกแนวใดมันสิได้เรียกสองชั้นด้วยนี่
โอ้ได้หลายอยู่กินกับอัน
ได้หลายแล้วเนาะพุ่นได้บักหลาย
กินกับป่นกับตำแจ่วเนาะ
กินกับตำแจ่วปลาแดกซั่นดอก
นะ
อาพากินแต่กี้
มักเด้อมากินตะไคร้เด้อตะไคร้สดซื้อบ่ใส่ซองแข็งดอกพี่ยาไว้จะกิน
บ่บ่บ่ต้องใส่ดอกมันบ่ได้หลาย
มันน้อยเนาะ
มันน้อยแต่ว่าคันสำหรับใส่ถุงยางได้จะเป็นปีบัดนี้น่ะ
ปี ในซองแข็งกับบักหลายมาแต่เมืองไทย
บ่สมมุติว่าสมมุติว่า
นี่ปีหน้าสิปลูกหลายกว่าเก่าเนาะ
ปลูกหลายต้นกว่านี้ปีหน้าปีนี้ปลูกส่ำนี้ก่อน
ล้างก่อนสิเอาใส่ซองแข็ง
ล้างให้มันสะเด็ดน้ำแล้วค่อยเอาใส่ตู้เย็นไว้
ใบมันก็จะไปทิ่มในสวนนั่นแหละในหัวเลยแหละ
ใบก็ให้เป็นเป็นปุ๋ยในสวนเอาไว้จักใบสองใบแน่ไว้ใส่ต้ม
อ่าสิใส่ต้ม
อืม
ยังใส่ละ
อืม
ต้มอีหยังเนื้อเอ็นแก้ว
ต้มแน่เองไว้ถ้าม่วนๆใส่คือเพิ่นเฮ็ดบ้านนอกกันแหม
เออ
ยามเพิ่นต้มงัวนั่นแหม
ทำเหนียวพอแล้วล่ะ
อืมพอแล้ว
ตายละ
Hmm.
สิเลิกปะ
Non, c'est quatorze heures six.
อ่ะสิเด็ดบักพริกโซ่เอาไปกินเที่ยเดียวสิเก็บเสียน
แรกก็เจ็บสวยอยู่เจ็บไปเจ็บมาหดเอาหดเอาหนาวเว้ย
มันหนาวนะแต่กระตาหนึ่งนะ
อืม
กับเจ็ดหนึ่งนี่แหละก็เหลือในสวนก็หลายอยู่สิเรียกหมากสิเรียกใบจากสองสามหมากได้พี่ย่าเอาไว้แต่เป็นพันธุ์มัน
มันเรียกบ่ได้วันนี้มันเรียกบ่ได้มันมันมันบ่มีในแล้วมันหนาว
เอ้า
แต่หัวปีปีก็บ่เอาไว้
แต่เฮาท่านได้มีพันธุ์ปีหน้าเด้
แต่หัวปีปีก็บ่เอาไว้
สิเรียก
อยากลองเบิ่งเที่ยมันติดเที่ยมันได้
สิเรียกเต็มกล่องนี่แหละแล้วใส่หมากอ่อนๆใส่ไว้ตู้เย็นไว้แต่กินหมากน้อยๆมันเด็ดขวนพร้อมไว้แต่กินเป็นผักอันเด้
เอาค่ะ
เอาลูกโดดเนาะสิกินลาบสิกินก้อยเนาะมื้อนี้ก้อยงัว
อ้าย
อย่ากินเนาะพี่ยาเฮ็ดส้มอันนั้นไหมส้มงัวอันไหม
บ่ บ่เลี้ยงอันนี้ก็ผิดล่ะ
ส้มเนื้ออันไหมพี่ยา
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เนาะ พอเฮา
เฮ็ดก็เฮ็ดตั่ว
ตำปักปักปักเอามาตำใส่โคกเด้อีพอเฮาเนาะตำแล้วก็กินเลยได้เลยเด้ <laughs> พ่อใหญ่งาพ่อใหญ่สง่า
ซุมนั้นก็ออกโรงพยาบาลแล้ว
เออท่านได้โทรหาเขา
ออกโรงพยาบาลแล้วอยู่เรือนยายเขาจะอยู่จักสามมื้อสิมาเรือนนะ
อืม
อยู่เรือนยายจักสามมื้อเขาสิพากันออก
มันพาออกเนาะเพราะว่ามันอัน มันต้องมีคนดูแลใกล้ชิดเด้ พาลูกนี่มันแผลแผลมันลำบากมันยากเลยเด้
ยังอ้วนๆถือว่า
อืม
เจ็บไปซะ
เจ้าสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้เอาอยู่อาจสิเอานิดหน่อย
เจ้าสิแล้วอยู่บ่
อาเลี้ยงแล้วจี้เลี้ยงแล้วอาจสิบ่แล้วเพราะอีกจักหน่อยก็ไปแล้ว
ออกไปตั้งไว้ข้างนอกเนาะ
อืม
ข้างนอกก็สิกลายเป็นแข็งได้บ่นี่
บ่บ่บ่แข็ง
สกาย เดี๋ยวแม่จะตีหนูนะ
แม่หนูเข้ามาทำไมคะ
มาคีเดอร์ ว่าจะเปิด ประตูเล่นใต้ย่ายใต้ย่ายไปเฮียนเขาสกายทำอะไรนะ
กินมาผลไม้บ่ลูก กินบ่
ผลผลไม้พริกไทยวะ
กินผลไม้บ่แซ่บแซ่บเด้นี่
พี่ยาอันเรียกหมักแดงๆไว้ข้างข้างหางนะเจ้าสหมักแดงๆให้หมักอ่อนๆ
เอาเบิดนั่นแหละ
เพราะ
อยากได้มากได้ก็เรียกเอาตัว
เพราะหมักอ่อนแดงๆไว้จะไว้จะตำหมักหุ่งนะ สดๆ ตำหมักหุ่งมื้ออื่น
โอ้ยแต่โมงอื่นก็บ่ได้หอบไปมื้อนี้ดอกบ่พี่กัน
บ่ก็ไว้ใส่อัน ไว้จะกินนั่นแหละ โอ้ยข้ามหมักอันนี้ให้หมักตะไคร้นี่แหม่
นั่นล่ะเนาะมันก็แซ่บแล้วเนาะมันบาดดีคือหยังเนาะ
ข้ามโพด นี่ มันก็สิเรียกแบบอ่อนๆส่ำนี่มึงเก็บบักพริกเล็บมือดำๆเอิ้น
แม่นปุ่นมาเย็นยังดำค่ะ
จักเต็มกล่องนี่ใส่ตู้ใส่ตู้เย็นไว้จะกินเนาะพี่ย่าเนาะ แล้วก็ซุมนั้นก็สิรีใบมันออก เอาให้หมู่ให้พวกแล้วก็ ใส่ตู้แข็งนั่นตั่วเนาะ
อืม
ไปคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปายา
สวัสดีค่ะ